มื้อนี้คิดอยากตำบักขามน้อยใส่อีปูฉันก็เลยเอาบักขามมาตำ ตำบุ่นเบิ่งเบิ่งสมบัติฉัน สมบัติแม่ฉันเฮ็ดสร้างไว้พู้นน่ะ เว้ย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำตาลปี๊บนิดนึง น้ำตาลทรายขาวนิดนึง แล้วก็ตำตำยวกยวกยวกลงไป ยวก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 ให้มันละเอียดเข้ากัน บักขามน้อย โอ้ยแบบว่าแต่บอกน้ำลายฉันก็แตกอยู่เด้อ ตามด้วยนี่ค่ะ ของแซ่บของนัวปลาแดกตอน ปลาแดกตอนนำลงไป ปลาแดกพ่อฉันหามาเองเด้อป่านี่เด้อพ่อฉันไปใส่ด่างมาเด้อนี่ ยวกลงไป โอ้น้ำลายฉันแตก น้ำปลาจักหน่อยปลาทิพรสจักหน่อย อ่ะยวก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 ให้มันเข้าที่ ยวกให้มันเข้าที่ปึ๊บยาที่เด็ดอยู่นี่อันนี้อีปูอีปูสด อีปูสดลงไปก่อนตามด้วยอีปูดอง อันนี้อีปูดองนะนี่เว้ยทำสะอาดสะอาดอย่างดีนะจ๊ะ บ่มีหรอกพยาธินั่นมันตายแล้ว ตำลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ยวกยวกยวกฉันบ่ตำแรงนะจ๊ะฉันย้านอีปูมุนฉันบ่มักมุน เดี๋ยวยวกยวกยวก อ้ายแต่แซ่บแต่พี่น้องเอ้ยพะนะพะนะพะนะ พันนะ พันนะ อือหือเมนูเด็ดของฉันเลยเด้นี่ ปึ๊บพันนะทั้งปลาแดกตอนทั้งกระปู อีปูก็สดสดเด้อพี่น้องอีปูน้ำแกง พันนะ อุ้ยแล้วแล้วก็มาขวดโคเลโคเลโคเลขวดควัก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 ใส่จาน ใส่จานขวดขวดขวดออกให้มันหมดเดี๋ยวมันติดครกเด้อพี่น้องเสียดายของเด้อเสียดายของเด้อ พุ่นน่ะจานกระปูนตาเสืออย่างดีแล้วฉันก็ไปเก็บผักกะแยงผักกะแยงแม่ฉันปลูกไว้นะจ๊ะอย่างสวยนะจ๊ะ ปลูกเองกินเองนะจ๊ะปลอดสารพิษนะจ๊ะผักกะแยงนะจ๊ะปึ๊บเฮ็ดแล้วแล้วฉันว่ากินเลยเด้ฉันต้องเอาไปเซ่นไหว้เจ้าที่ฉันก่อนเจ้าที่ฉันต้องซิมก่อนว่าผ่านหรือบ่ผ่านฉันต้องให้เจ้าที่ฉันก่อนนะจ๊ะ แม่ฉันเองล่ะจ้ะ ปึ๊บ เจ้าที่ก็สิงาม วะวะ
แซ่บปะ
วะเจ้าที่ว่าป๊าดคือแซ่บแท้ว่าซั่นอุ้ยใส่ผักกะแยงตามลงไปวันนี้เจ้าที่ว่า
อื ม แซ่บแซ่บ
อย่างอย่างแซ่บเด้อ อืมนั่นล่ะอืมขวัญบวยบวยเข้าไปเจ้าบัดนี้ขวัญขวัญเพิ่นว่าปะผักเพิ่นปลูกเองเด้เพิ่นว่าเอ้ย แต่ที่ฉันเนี่ยฉันโอ้ฉันละเห็นเจ้าที่กินมาฉันน้ำลายแตกเนาะ มานำกินแต่วันนี้ฉันมานั่งกินบ่เดียวหมดจานหนึ่งบ่ต้องห่วงนะจ๊ะอร่อยปากลำบากตูดแน่นอนจ้ะงานนี้ฉันบอกเลยว่า บ่ได้นอนจ้ะ แต่ฉันอยากแหมฉันแซ่บแหมฉันมักแหมฉันมักแหมกินกับผักกะแยงแหมมันเข้ากันเด้เธอ
ไหล
พวกเธอนั่นพากันไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อฉันสิบอกให้เด้ออย่างแซ่บเด้อตำบักขามน้อยใส่กะปูเด้อเธอ
อยากห่วง
ฉันบอกเลยว่าอย่างแจ่มเด้อกินผักกะแยงตามลงไปบางคนเขาก็ตำใส่กันเลยเด้แต่ฉันบ่ตำเนาะฉันอยากกินสดๆแหมอืมพู้นน่ะฉันก็แซ่บแซ่บฉันก็กินบ่หันใจหันใจฉันบ่ให้ผู้ใดกินนำพร้อมแม้ฉันได้กินคำเดียวนั่นล่ะฉันบอกเลยเด้อพู้นอู้แซ่บอีหลีเด้อสูอืมมาเด้อสูเด้อ
อืม